พระคาถายอดหัวใจร้อยแปด พระคาถานี้เป็นหัวใจของหัวใจร้อยแปดอีกทีหนึ่ง ไม่ว่าจะใช้พระคาถาบทใดก็ตาม ต้องเอาพระคาถาบทนี้แทรกด้วยกันทั้งสิ้น สุดแต่จะกล่าววิธีใช้ได้มากมาย สุดจะพรรณนา สารพัดจะให้เกิด จะปลุกเสกหรือทำการใดๆก็ดี ทั้งทางอยู่ยงคงกระพัน ทางเมตตามหานิยมใช้ได้ทั้งนั้น ท่านเปรียบเทียบเหมือนยาดำที่แทรกยาทุกขนาน ฉะนั้นเมื่อใช้พระคาถาบทใดๆ จะเป็นทางใดก็ตาม ให้เอายอดพระคาถานี้กำกับไปด้วยเสมอ จะให้เกิดความขลังศักดิ์สิทธิ์ดีนักแล ตั้งนะโมสามจบแล้วภาวนาพระคาถาว่า นะโมพุทธายะ นะมะพะทะจะพะกะสะ สวดภาวนาเก้าจบตบท้ายเมื่อสวดพระคาถาอื่นๆ เพื่อทวีความขลังและศักดิ์สิทธิ์และเรียกโชคลาภความเจริญรุ่งเรือง